สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน เรามาดูข่าว chelsea ช่วงเช้าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ มาเรสกากุนซือ chelsea อยากจะได้ตัวคาราฟิออรีกองหลังอิตาลีมาเสริมหลังบ้านนักเตะเขยเผยอยากซบสิงห์บลูมากที่สุดในเลยจ้า โดยในเกมแรกของทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เยอรมนีที่พบกับทางด้านของแอลเบเนีย ริคาโด คาราฟิออรีกองหลังในวัย ยี่สิบสอง ปีจากทางด้านของโบโลญญาจับคู่กับอาเรอาซันโด ปรัสโตนีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะพลาดท่าเสียประตูให้กับคู่แข่งตั้งแต่ช่วงนาทีแรกของเกมด้วยความที่ไม่เข้าใจกันแต่ตลอดทั้งเกมริคาโด คาราฟิออรีแทบจะไม่มีจังหวะเสียเสียหายหายส่วนตัวเลยจนกลับมาเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าด้วยฟอร์มการเล่นรวมไปถึงอายุส่งผลให้กับทางทีมดังในเซเรียอาอิตาลีอาทิเช่นเอซีมิลาน อินเตอร์มิลาน จูเวนตุส นาโปลีสนใจเขามากขึ้นในครั้งนี้ขณะที่ทางด้านของทาง chelsea และก็สเปอร์แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เป็นสโมสรที่จับจ้องมองกองหลังชาวอิตาลีรายนี้ไม่ละสายตาเช่นเดียวกันนะ โดยทางด้านดูเหมือนว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของสิงห์บลูจะเริ่มเดินเครื่องเดี๋ยวนี้แบบเต็มสูบแล้วหลังมีการรายงานจากทางด้านของฟุตบอลลอนดอนบอกว่าเอนโชมาเรสกากุนซือป้ายแดงของ chelsea อยากได้ผู้เล่นในแนวรับฝั่งซ้ายคนใหม่ซึ่งริคาโดคาราฟิออรีสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งในปราการหลังตัวกลางและก็แบ็กซ้ายในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ และสิ่งที่ทำให้ดีลนี้มีเปอร์เซ็นต์ในการความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนั่นก็คือการที่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ริคาโด คาราฟิออรีพูดถึงความฝันของตนเองบอกว่าผมมีสองภาพในหัว หนึ่ง กลับอิตาลีบางทีอาจจะได้อยู่ที่โรงโรมหรือความฝันของผมอีกอย่างหนึ่งคือการได้เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมชอบเวสต์แฮมหรือ chelsea เป็นอย่างมากเลยนะสำหรับทางด้านของริคาโด คาราฟิออรีในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เขาลงสนามให้กับทางด้านของโบโลญญาไปทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการทำได้ สอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ก่อนจะถูกลูเซียโน สปาเลตินายใหญ่ทีมชาติอิตาลีเรียกติดทัพอาซูรี่ชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาในครั้งนี้ chelsea ประกาศขยายสัญญาฉบับใหม่ไทริกจอร์จอีกครั้งในครั้งนี้นะโดยไทริกจอร์จปีกดาวรุ่งอนาคตไกลสังกัด chelsea ตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปแล้วในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่ง chelsea ก็มีความยินดีที่จะประกาศเลยนะว่าไทริกจอร์จแนวรุกอะคาเดมี่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีแถลงการจากสโมสรได้กล่าวระบุเอาไว้โดยแข้งพลังหนุ่มวัย สิบแปด ปีรายนี้ได้รับการยกย่องนะว่าเป็นหนึ่งในนักเตะตัวรุกที่มีฝีเท้าไม่ธรรมดาในอะคาเดมี่ของสโมสรโดยเขามีชื่ออยู่ในทัพสิงห์บลูชุดใหญ่ไปถึง สาม นัดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วภายใต้ยุคของมาริซิโอ โปเชตติโนแต่ก็ยังไม่เคยลงเล่นให้กับทางทีมชุดแรกเลยสำหรับทางด้านของไทริกจอร์จเนี่ยลงเล่นให้กับทีมเยาวชน chelsea ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยู สิบแปด ปีไปทั้งหมด สิบสาม เกมในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม ทำไป เก้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ในครั้งนี้ เอาแล้วยังไงสิงห์ฟ้าช็อกฟิลนะฮะโดนวูฟปาดหน้าแย่งตัวลิมาไปอย่างหน้าตาเฉยโดย chelsea พลาดท่าโดนทางด้านของหมาป่านะฮะปาดหน้าคาบตัวเปโดบริมาฟูลแบ็กชาวบราซิเลียนไปร่วมทีมแล้วในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของทางฟาบิชิโอ โรมาโนเปิดเผยเลยนะว่าสิงคราม chelsea เดินหน้าลงตกลงสปอร์ตเวเรซิฟีเพื่อจะคว้าแบ็กวัยสิบเจ็ดปีไปร่วมทีมซึ่งการเจรจาทั้งสองสโมสรเป็นไปได้ด้วยดีรวมไปถึงนักเตะที่พร้อมจะย้ายสโมสรในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยทีมดังลอนดอนหวังจะส่งนักเตะให้สตาร์บรูคที่อยู่ในกลุ่มบรูโคยืมตัวไปใช้งานแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสปอร์ตเรซิฟีออกแถลงการยืนยันแล้วว่าทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์ที่ดำเนินการทำข้อตกลงในการดึงตัวบริมาซึ่งก็กำลังจะกลายเป็นผู้เล่นใหม่ของหมาป่าทางด้านของมิดแลนด์ในขณะนี้ โดยทางด้านของการเจรจากับทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์นะฮะเหลือเพียงแค่ข้อตกลงที่กำลังรอการอนุมัติในช่วงขั้นตอนสุดท้ายซึ่งการตรวจร่างกายจะดำเนินการโดยสโมสรอังกฤษรวมไปถึงทางด้านของ เอกสารในการอนุมัติส่วนต่างๆในครั้งนี้เท่ากับว่าจุดหมายของบริมาไม่ใช่แค่การเดินทางไปที่ลอนดอนแต่เป็นมิดแลนด์ซึ่งหลังจากนี้จะต้องรอวีซ่าและก็ใบอนุญาตทำงานเพื่อจะให้ขั้นตอนต่างๆรุดหน้าอย่างที่ควรจะเป็นเช่นเดียวกับทางด้านของวูฟที่กำลังรอให้บริมานั้นเดินทางไปยังสโมสรเพื่อดำเนินการตรวจร่างกายและก็ลงสนามในสัญญาอย่างเป็นทางการโดยนักเตะจะมีอายุครบ สิบแปด ปีในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้ chelsea จับดาวโรจน์จอสต่อสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะ โดย chelsea เองประกาศต่อสัญญากับทางด้านของไทริกจอร์จดาวรุ่งพรสวรรค์สูงออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมมีออปชั่นขยายเพิ่มเติมอีกหนึ่งปี ซึ่งไทริกจอร์จที่ลงเล่นตำแหน่งกองกลางนั้นได้รับการยกย่องอย่างมากว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งชาวอังกฤษที่น่าจะมีอนาคตสดใสที่สุดแล้ว และก็มีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมโดยแข้งวัย สิบแปด ปีรายนี้ที่ปัจจุบันเป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบแปด ปียังไม่เคยลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ของ chelsea เลย แต่เคยมีชื่อสำรองสองนัดในฤดูกาลที่แล้ว ล่าสุดนั้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา chelsea จัดการต่อสัญญากับแข้งอนาคตรายนี้ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับมีเงื่อนไขในการขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อย หลังต่อสัญญาฉบับใหม่ จอร์จเปิดใจบอกว่าแม้ว่าผมโชคดีมากพอมีชื่อสำรองสองนัด แต่ผมเองนั้นก็ยังไม่ได้โอกาสในการลงสนาม แต่ว่าฤดูกาลหน้าผมหวังว่าจะต่างออกไป การต่อสัญญานี้ทำให้ผมมีความทะเยอทะยานมากยิ่งขึ้น และก็กระหายในการจะไปถึงเป้าหมายในครั้งนี้สูงมากเลยนะ chelsea ปล่อยไหมโควิลยังเปิดกว้างย้ายซบบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการนี้ทางด้านของสกายเยอรมนีรายงานข่าวว่าบริวายโควิลกองหลังของ chelsea เปิดกว้างในการย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้นะซึ่งโควิลกลับมาอยู่กับทางด้านของ chelsea เมื่อฤดูกาลที่แล้วหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมระหว่างการยืมตัวกับทางด้านของไบรตันแอนด์โฮฟอาเวียนแม้จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสิบเกมแรกของสโมสรแต่อาการบาดเจ็บทำให้โควิลตกอันดับตัวเลือกในทีมสิงห์บลูซึ่งบาเยิร์นต้องการจะเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางด้านของแวงซองกอมบานีกองกลางกองหลังชาวอังกฤษรายนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกในครั้งนี้ chelsea อยากจะเก็บโควิลไว้ใช้งานต่อไปในขณะที่ค่าตัวก้อนโตของนักเตะจะเป็นอุปสรรคสำหรับบาเยิร์นมิวนิกในการที่จะเซ็นสัญญาในปัจจุบันโควิลจึงเหลือสัญญาอีกห้าปีนะฮะโดยสโมสรมีออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มอีกปีซึ่งจะทำให้การย้ายดูยุ่งยากขึ้นไปอีกนิดในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนะ เอาละยังไงยังมีอนาคตอยู่ในครั้งนี้เผยมาเรสกาสั่งบอร์ดบริหาร chelsea อย่าเพิ่งขายซันเชส โดยงานนี้ทางด้านของฟาบิชิโอ โรมาโน่รายงานข่าวนะว่าเอ็มโบรเอมโซมาเรสกาเทรนเนอร์คนใหม่ของ chelsea มั่นใจว่าเขาสามารถดึงศักยภาพของโรเบิร์ตซันเชสได้โดยซันเชสเนี่ยย้ายมาจากด้านของไบรตันแอนด์โฮฟอาเวียนด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่หลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บในช่วงเดือนธันวาคมเขาก็โดนทางด้านของจอร์เจ เปโตรวิชแย่งตำแหน่งตัวจริงไปอย่างไรก็ตามเปโตรวิชนั้นโดนวิจารณ์เรื่องของฟอร์มที่ตกลงไปเช่นเดียวกันโดยเฉพาะการใช้เท้าเล่นได้ไม่ดีพอกระนั้นมาเรสกาเชื่อว่าเขาสามารถดึงศักยภาพจากความสามารถในการเล่นบอลกับเท้าของซันเชสได้นอกจากนี้เบิร์นเบนโรเบิร์ตนะฮะได้รับการเสนอให้เป็นหัวหน้าฝ่ายผู้รักษาประตูระดับโลกเลยนะซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการที่จะรั้งซันเชสให้อยู่กับทีมต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยและข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยนะครับ